สวัสดีค่ะคุณท่าน วันนี้นะคะ กลับมาพบกับทางช่องปัญญาพระเครื่องมงคลค่ะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สองร้อยสี่สิบเก้าแล้วนะคะคุณท่าน จำ อี พี กันให้ดีๆนะคะ คุณท่านกำลังรับชมใน อี พี ที่สองร้อยสี่สิบเก้าค่ะ วันนี้นะคะหนูมีพระบ้านนะคะมาแบ่งปันให้กับคุณท่านได้รับชมกันทั้งหมด ยี่สิบสี่ รายการค่ะ หากวันนี้นะคะคุณท่านสนใจศรัทธา อยากเช่าบูชารายการไหนนะคะ ให้คุณท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลขได้เลยค่ะ หนูจะเขียนหมายเลขกำกับไว้ใต้องค์พระชัดเจนนะคะ อย่างเช่นรายการที่ห้านะคะ เป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะค่ะ รายการที่หกนะคะ เป็นเหรียญเสมาหลวงปู่ทิมค่ะรายการที่เจ็ดเป็นเหรียญหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะท่าน หรือจะเป็นรายการที่ยี่สิบนะคะ พระอาจารย์ฟั่นนะคะ รายการที่ยี่สิบเอ็ด รายการที่ยี่สิบสองนะคะ สนใจองค์ไหนแจ้งปิดเป็นหมายเลขได้ง่ายๆเลยนะคะ แล้วก็โทรเข้ามาสอบถามกันได้เลยค่ะ ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม หรืออีกเบอร์หนึ่งนะคะ เบอร์ ศูนย์ เก้า หก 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 เจ็ด สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม ของท่าน เบอร์โทรเดี๋ยวหนูจะเขียนไว้ใต้คลิปให้อีกทีนะคะ จัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะ สนใจองค์ไหนโทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้ค่ะท่านแม่ค้าใจดีคุยง่ายนะคะ รายการไหนยังอยู่หนูพร้อมปิดการขายให้ทันทีค่ะ ท่านใดจององค์ไหนทันในวันนี้นะคะ หนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะท่าน ฝากกดติดตามช่องปัญญากันด้วยนะคะ หนูลงคลิปทุกๆวันนะคะ คุณท่านจะได้ไม่พลาดใน อี พี ต่อๆไปค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคุณท่านมาเริ่มกันที่รายการที่หนึ่งค่ะ วันนี้นะคะ รายการที่หนึ่งนะคะ ขอเปิดด้วยนะคะ เป็นเหรียญ ขออภัยด้วยนะคะท่าน เป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะคะ เป็นพิมพ์ตุ๊กตาใหญ่ค่ะคุณท่าน ด้านหน้ากล่องอักขระไว้ชัดเจนนะคะ ที่ระลึกนะคะ เก้าสิบสอง ปีค่ะ เป็นปี สองห้าสองหนึ่งค่ะท่าน พระสังวรพิมลหรือหลวงปู่โต๊ะนะคะ วัดประดู่ฉิมพีนะคะ ปิดให้ไวให้ทันกันนะคะ ท่านใดได้องค์ไหนไปนะคะ หนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะท่าน ให้สิทธิ์ท่านที่โทรเข้ามาสอบถามก่อนเป็นคนแรกนะคะ พร้อมปิดการขายค่ะ องค์นี้นะคะ เป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะเป็นพิมพ์ตุ๊กตาใหญ่นะคะ คุณท่านดูนิ้วมือนิ้วเท้านะคะ ชัดเจนเลยนะคะ เห็นรายละเอียดผิวพระชัดเลยนะคะท่านถ่ายจากกล้องสดค่ะ พระเนื้อผงคาบผิวเก่าๆเดิมๆเลยนะคะ รายการนี้ขอแบ่งปันนะคะที่ สี่ร้อย บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะท่าน สี่ร้อย บาทนะคะ ปิดให้ทันกันนะคะ จัดส่งฟรีครบทุกบ้านค่ะท่าน นะคะ ด้านหลังนะคะ เป็นหลังยันนะค่ะ หลังยันนะนะคะ ใต้ฐานนะคะท่าน องค์แรกนะคะ แบ่งปันเลยนะคะสำหรับลูกค้าใหม่และลูกค้าเก่าที่เข้ามารับชมช่องปัญญาแล้วก็กดติดตามให้นะคะ สี่ร้อย บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมานะคะมากันที่รายการที่สองค่ะ รายการที่สองรายการนี้นะคะ เป็นพระปิดตาจัมโบ้นะท่านหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีกทมค่ะสามไตรมาสนะคะสองห้าสองหนึ่งถึงสองห้าสองสามค่ะท่าน รายการนี้เป็นปิดตาจัมโบ้รุ่นสองเนื้อผงใบลานนะคะ คุณท่านจะได้รับพระพร้อมกล่องเดิมเดิมแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ มารับชมไปพร้อมๆกันเลยนะคะท่าน เห็นรายละเอียดผิวชัดเจนนะคะ นิ้วมือชัดเจนค่ะ เนื้อผงใบลานนะคะ ท่านใดอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมแอดไลน์มาได้เลยนะคะท่าน ด้านหลังเป็นยันดวงเต็มองค์ของท่านนี่ค่ะ อักขระตัวอักษรชัดเจนเลยนะคะ รายการที่สองรายการนี้ขอเปิดแบ่งปันนะคะที่เจ็ดร้อยบาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะ เจ็ดร้อยบาทนะคะ ปิดให้ทันกันนะคะท่าน ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สามค่ะ รายการที่สามรายการนี้นะคะ เป็นหลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดค่ะ และพระครูวิสัยโสพลหรือหลวงปู่ทิมนะคะ วัดราชบูรณะนะคะ หรือวัดช้างให้จังหวัดปัตตานีค่ะ เป็นเหรียญปีสองห้าศูนย์ศูนย์นะคะ ชุดกรรมการค่ะท่าน บนกล่องนะคะ อักขระไว้ชัดเจนค่ะ ท่านใดจองทันชุดกรรมการชุดนี้นะคะ คุณท่านหนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ มีเพียงแค่หนึ่งชุดเท่านั้นนะคะ เป็นรุ่นเสียนโตนะท่าน หรือที่นิยมเรียกกันว่าเป็นเหรียญเสียนโตนะคะ นี่ค่ะ มาพร้อมกล่องเลยนะคะ ได้รับทั้งหมดสามเหรียญค่ะ เดี๋ยวมาชมกันชัดๆนะคะ หนูขออนุญาตเปิดแบ่งปันนะคะท่านให้กับคุณท่านที่ศรัทธาหลวงพ่อทวดนะคะ ชุดกรรมการชุดนี้แบ่งปันนะคะที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะท่าน แบ่งปันที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ได้รับทั้งสามเหรียญพร้อมกล่องชุดกรรมการแบบนี้เลยนะคะ ท่านใดสนใจหลายองค์หลายรายการพูดคุยกันได้นะคุณท่าน สนใจหลายองค์พอลดได้นิดหน่อยนะคะ จะได้เป็นลูกค้าประจำกันนะคะ นี่ค่ะ เป็นรุ่นเสียนโตนะคะ ชุดกรรมการค่ะ หากันได้ยากนะคุณท่าน ท่านใดที่ต้องการเก็บศึกษานะคะ สะสมนะคะ ไม่ควรพลาดรุ่นนี้ค่ะ ด้านหลังนะคะ เป็นพระครูวิสัยโสพลหรือหลวงปู่ทิมนะคะท่าน ใบหน้าท่านคมชัดเลยนะคะ มาดูเหรียญที่สองกันนะคะ นี่ค่ะท่าน เหรียญสวยๆคมๆแบบนี้เลยนะคะท่านมาพร้อมกล่องเดิมค่ะ เป็นรุ่นเสียนโตนะคะ ปิดให้ทันกันนะคะ ท่านใดจองทันชุดนี้นะคะ หนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะท่าน นี่ค่ะ เหรียญที่สามนะคะ หน้าเหรียญไม่สึกไม่มีรอยขีดข่วนนะคะท่านอยู่ในกล่องนะคะ ชุดกรรมการค่ะ พิจารณาไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ท่านใดศรัทธานะคะ หมายเลขสามนะคะ ชุดหลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดค่ะ แบ่งปันนะคะ ทั้งชุดเลยนะคะ สามเหรียญที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะคุณท่าน มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ถัดมาค่ะ มากันที่รายการที่สี่ค่ะ รายการที่สี่รายการนี้นะคะ เป็นพระปิดตาหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีนะคะท่านปลุกเสกสามไตรมาสค่ะ สองห้าสองหนึ่งถึงสองห้าสองสามนะคะ ได้มาพร้อมกล่องเดิมเลยนะคะ วันนี้นะคะท่านใดไวนะคะ ย่อมได้ไปครอบครองเลยนะคะ ให้ทันกันนะคะท่าน องค์นี้นะคะขอแบ่งปันที่ สี่ร้อย บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะ สี่ร้อย บาทเท่านั้นนะคะ นี่ค่ะ นิ้วมือชัดๆคมๆเลยนะคะ คราบกรุขึ้นตามซอกองค์พระเลยนะคะท่าน ผิวพระท่านเก่าเดิมค่ะ องค์สภาพสวยสมบูรณ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ฝังตะกรุดนะคะ ใต้ฐานสองดอกค่ะ แบ่งปันเลยนะคะที่ สี่ร้อย บาทเท่านั้นค่ะท่าน ให้ชมด้านหลังกันนะคะ ด้านหลังนะคะเป็นยันอาหลังยันนะนะคะ เป็นปิดตาปลดหนี้หลังยันนะค่ะ ผิวเดิมๆเลยนะคะ ถ่ายจากกล้องสดค่ะท่าน สวยตรงตามคลิปวิดีโอเลยนะคะ สี่ร้อย บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมานะคะ มากันที่รายการที่ห้าค่ะ รายการที่ห้ารายการนี้นะคะ องค์นี้ก็เป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะเหมือนกันนะคะ ปลุกเสกสามไตรมาสของท่านมาพร้อมกล่องเดิมนะคะ ด้านหน้าอักขระไว้ชัดเจนเลยนะคะ นี่ค่ะ ท่านใดที่ต้องการเก็บศึกษาสะสมนะคะ ไม่ควรพลาดค่ะ องค์นี้แบ่งปันเท่ากันเลยนะคะ ที่ สี่ร้อย บาทพร้อมส่งเท่านั้นของท่าน สี่ร้อย บาทเท่านั้นเลยนะคะ เฉพาะวันนี้นะคะท่านปิดให้ทันกันนะคะ ท่านใดที่กดติดตามช่องปัญญาแล้วนะคะ แบ่งปันราคาพิเศษกันเลยนะคะ วันนี้นะคะ สี่ร้อย บาทเท่านั้นค่ะ รีบโทรเข้ามาได้เลยนะคะ ให้สิทธิ์ท่านที่โทรเข้ามาสอบถามก่อนหรือทักไลน์มาก่อนนะคะ ให้ชมด้านหลังกันค่ะท่าน เป็นปิดตาปลดหนี้หลังยันนะนะคะ สี่ร้อยบาทเท่านั้นค่ะคุณท่านปิดให้ทันกันเลยนะคะ ท่านใดได้รับองค์ไหนไปหนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะคุณท่าน ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่หกค่ะ รายการที่หกรายการนี้นะคะ องค์นี้เป็นเหรียญเสมาหลวงปู่ทิมนะคะคุณท่าน มาพร้อมเลี่ยมกรอบเลยนะคะ ขึ้นคอบูชาได้สวยๆเลยนะคะคุณท่าน นี่ค่ะ ผิวสวยดั้งเดิมเลยนะคะ ตาท่านใดไวย่อมได้ไปครอบครองเลยนะคะท่าน นี่ค่ะ หน้าเหรียญท่านคมชัดเลยนะคะ เหรียญสภาพสวยค่ะท่านไม่ควรพลาดนะคะ วันนี้แบ่งปันเลยนะคะที่หกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ หกร้อยห้าสิบบาทนะคะท่าน ที่ระลึกฉลองอายุครบแปดรอบค่ะ พระครูภาวนาวิรัตหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่จังหวัดระยองนะคะ เป็นปีสองห้าหนึ่งแปดค่ะท่าน เหรียญนี้นะคะหกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ ถัดมานะคะมากันที่รายการที่เจ็ดค่ะ รายการที่เจ็ดรายการนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะท่าน องค์นี้ไม่แน่ใจว่าเป็นรุ่นผ่าปากหรือเปล่านะคะท่าน นี่ค่ะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบเลยนะคะ แบ่งปันเท่ากันเลยนะคะที่หกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ หกร้อยห้าสิบบาทนะคุณท่านไม่ควรพลาดนะคะ เหรียญสวยพร้อมเลี่ยมกรอบค่ะคุณท่าน ขึ้นบูชาได้สวยๆเลยนะคะท่าน นี่ค่ะ ห้อยขึ้นคอได้เลยนะคะ เลี่ยมกรอบมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ปิดให้ทันกันนะคะหกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ ด้านหลังเป็นพระครูวิสัยโสพลหรือหลวงปู่ทิมนะคะ งานเลื่อนสมณศักดิ์ปีศูนย์แปดค่ะท่าน นี่ค่ะ ใบหน้าท่านคมชัดนะคะ เหรียญสภาพเก่าเดิมเลยนะคะ หกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ ถัดมานะคะมากันที่รายการที่แปดค่ะ รายการที่แปดรายการนี้เป็นพระผงของขวัญนะคะ หรือหลวงพ่อสดวัดปากน้ำภาษีเจริญนะคะท่าน แบ่งปันเลยนะคะ มาพร้อมเลี่ยมค่ะ สี่ร้อยบาทเท่านั้นเลยนะคะ สี่ร้อยบาทของท่านนี่ค่ะ ยิ่งลงกล้องยิ่งเห็นรายละเอียดผิวพระชัดเจนนะคะ ท่านใดตาไวตาถึงนะคะท่านย่อมได้ไปนะคะ สวยงดงามค่ะ สี่ร้อยบาทเท่านั้นค่ะ หลวงพ่อสดของขวัญนะคะท่านดูด้านหลังค่ะ ลายเส้นตรงนี้นะคะ จะแตกตามธรรมชาติเลยนะท่านนี่ค่ะ เป็นรอยเป็นเส้นนะคะ ด้านหลังลงยันอักขระไว้นะคะ สี่ร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ถัดมานะคะมากันที่รายการที่เก้าค่ะ รายการที่เก้ารายการนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อรวยนะคะท่าน เหรียญพ่อรวยปาสาธิโกนะคะ วัดตะโกนะคะท่าน อำเภอภาชีจังหวัดอยุธยาค่ะ เหรียญนี้นะคะมาพร้อมเลี่ยมเลยนะคะท่าน นี่ค่ะ เหรียญพ่อรวยนะคะ อักขระตัวอักษรชัดเจนนะคะ ดวงตาท่านนะคะ เป็นเม็ดกลมๆเห็นเลยนะคะท่าน จมูกโด่งนะคะ ลายเส้นตรงหน้าผากเรียงชิดเลยนะคะ ใบหน้าท่านนะคะ ไม่สึกไม่มีรอยขีดข่วนนะคะท่าน ผิวสวยเลยนะคะ นี่ค่ะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบเลยนะคะ ขอแบ่งปันนะคะที่หกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ เหรียญพ่อรวยนะคะ หกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะคะท่าน เป็นรุ่นชนะจนนะคะ นี่ค่ะ รุ่นชนะจนปีสองห้าห้าหกนะคะ ท่านใดนะคะ ได้ไปหนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ หกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะ มากันที่รายการที่สิบค่ะ รายการที่สิบ รายการนี้เป็นพระสมเด็จปกโพนะคะ รุ่นรวยทรัพย์แสนล้านค่ะท่านชื่อดีชื่อมงคลนะคะ หลวงพ่อรวยปาสาธิโกวัดตะโกจังหวัดอยุธยาค่ะ นี่ค่ะคุณท่านองค์นี้นะคะ หารับชมกันได้ยากค่ะ มาพร้อมกล่องเลยค่ะ มารับชมองค์พระไปพร้อมๆกันเลยนะคะคุณท่าน รายการนี้นะคะ สมเด็จปกโพหลวงพ่อรวยขอแบ่งปันนะคะ พิเศษเลยนะคะ สี่ร้อยบาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะ สี่ร้อยบาทนะคะ เป็นเนื้อผงนะคะคุณท่าน องค์สภาพสวยสมบูรณ์นะคะ ไม่มีบิ่นไม่มีแตกหักค่ะ อยู่ในกล่องเดิมๆเลยนะคะ องค์นี้ยังไม่ได้เลี่ยมนะคะ ปกโพนะคะ หลวงพ่อรวย สี่ร้อยบาทเท่านั้นค่ะ นี่ค่ะ ด้านหลังนะคะ อักขระไว้ชัดเจนนะคะ หลวงพ่อรวยนะคะ เก็บได้เก็บนะคะท่านไม่ควรพลาดนะคะ มีเพียงแค่หนึ่งองค์เท่านั้นค่ะ ถ่ายจากกล้องสดเลยนะคะ สี่ร้อย บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบเอ็ดค่ะ รายการที่สิบเอ็ดรายการนี้นะคะเป็นพระสมเด็จหลวงพ่อมุ้ย นะคะวัดดอนไร่จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะท่าน พระครูสุวรรณวุฒิวุฒาจารย์นะคะหรือหลวงพ่อมุ้ยนะคะท่านมาพร้อมกล่องเดิมเลยนะคะ องค์นี้นะคะท่านใดที่กำลังตามหาอยู่นะคะหรือสนใจศรัทธานะคะฝังตะกรุดสามดอกค่ะเป็นเงินทองนาคนะคะท่าน องค์นี้นะคะแบ่งปันเลยนะคะที่สี่ร้อยบาทเท่านั้นค่ะ สี่ร้อยบาทนะคะสมเด็จพ่อมุ้ยนะคะ ปิดให้ทันกันนะคะท่านไม่ควรพลาดนะคะมีเพียงแค่หนึ่งองค์ค่ะ นี่ค่ะฝังตะกรุดนะคะ ใต้ฐานชัดเจนเลยนะคะเป็นตะกรุดเงินทองนาคนะคะ สี่ร้อยบาทเท่านั้นค่ะท่านใดไวย่อมได้ไปนะคะท่าน วันนี้รีบนำมาไลฟ์สดให้กับคุณท่านรับชมผ่านช่องปัญญากันเลยนะคะ นี่ค่ะหลวงพ่อมุ้ยนะคะอักขระตัวอักษรชัดเจนค่ะเป็นพระบ้านพระเก่าเก็บนะคะ สนใจศรัทธาองค์ไหนโทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้ค่ะท่าน องค์นี้นะคะสี่ร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ถัดมานะคะมากันที่รายการที่สิบสองค่ะ รายการที่สิบสองรายการนี้นะคะอายุครบแปดสิบปีนะคะท่านพระปิดตาหลวงปู่แก้วนะคะ วัดช่องลมนะคะท่านท่าฉลองจังหวัดสมุทรสาครค่ะ องค์นี้เป็นปิดตาหลวงปู่แก้วนะคะท่านมีเพียงแค่หนึ่งองค์เท่านั้นนะคะปิดให้ทันกันนะคะท่าน นี่ค่ะ ท่านใดที่เห็นคลิปวิดีโอก่อนนะคะสนใจรีบโทรเข้ามาได้ค่ะ ด้านหน้ากล่องอักขระชัดเจนนะคะ ปิดตาหลวงปู่แก้วนะคะแบ่งปันที่สี่ร้อยบาทเท่านั้นค่ะท่าน สี่ร้อยบาทพร้อมส่งนะคะ สภาพนะคะท่านเก่าเดิมเลยนะคะ ปิดตาหลวงพ่อแก้วนะคะหาองค์สวยๆที่มาพร้อมกล่องแบบนี้ยากนะคะท่าน สี่ร้อยบาทเท่านั้นค่ะแบ่งปันกันเลยนะคะ ด้านหลังนะคะคุณท่านก็จะเป็นยันอักขระชัดเจนเลยนะคะ นี่ค่ะ สี่ร้อย บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมานะคะมากันที่รายการที่สิบสามค่ะ รายการที่สิบสามรายการนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกนะคะสุสานไตรลักษณ์จังหวัดลำปางค่ะองค์นี้คุณท่านมาพร้อมเลี่ยมนะคะเป็นเลี่ยมเก็บผิวนะคะเลี่ยมใสๆเห็นผิวองค์พระชัดเจนค่ะ ขึ้นคอบูชาได้เลยนะคะแบ่งปันที่สี่ร้อยบาท ขออภัยด้วยนะคะท่าน เหรียญนี้นะคะหลวงพ่อเกษมนะคะสี่ร้อยห้าสิบบาทค่ะท่าน สี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะอักขระตัวอักษรค่ะ เหรียญสวยคมชัดนะคะท่านดูใบหน้าท่านนะคะ คมๆเลยนะคะขอจบที่สี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะเป็นปีสองห้าหนึ่งแปดค่ะ เนี่ยของท่านมาพร้อมเลี่ยมใสๆเก็บผิวเลยนะคะ ท่านใดไวย่อมได้ไปนะคะ สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะคุณท่าน ถัดมานะคะมากันที่รายการที่สิบสี่ค่ะ รายการที่สิบสี่รายการนี้นะคะเป็นเหรียญพระ หลวงพ่อกันนะคะวัดพระญาติการามนะคะท่าน องค์นี้แบ่งปันเลยนะคะสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ สี่ร้อยห้าสิบบาทมาพร้อมเลี่ยมใสๆนะคะคุณท่านดูนะคะเห็นชัดเจนเลยนะคะ เนื้อพระนะคะงดงามค่ะ สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะเหรียญพ่อหลวงพ่อกันนะคะ ปิดให้ทันกันนะคะท่าน ถัดมานะคะมากันที่รายการที่สิบห้าค่ะ รายการที่สิบห้ารายการนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อเงินนะคะ องค์นี้หลวงพ่อเงินวัดท้ายน้ำนะคะท่านแบ่งปันนะคะสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ สี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะ นี่ของท่านสวยงามเลยนะคะใบหน้าคมชัดเลยนะคะ ไม่สึกไม่มีรอยขีดข่วนนะคะท่านมาพร้อมเลี่ยมนะคะ สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ หลวงพ่อเงินนะคะวัดท้ายน้ำนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบหกค่ะ รายการที่สิบหกรายการนี้นะคะเป็นหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะคะคุณท่าน แบ่งปันเลยนะคะสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่ากันค่ะ สี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะ เนี่ยค่ะท่านดูดวงตาท่านนะคะเหรียญสวยนะคะท่าน คมชัดนะคะถ่ายจากกล้องสดค่ะท่านใดอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมแอดไลน์มาได้เลยนะคะ มาพร้อมเลี่ยมค่ะสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะคะ เป็นรุ่นสุดท้ายนะคะ ด้านหลังอักขระยันต์ชัดเจนค่ะ ถัดมานะคะท่านมากันที่รายการที่สิบเจ็ดนะคะ รายการที่สิบเจ็ดรายการนี้หนูแบ่งปันให้เป็นคู่แบบนี้เลยนะคะท่าน เป็นหลวงพ่อเงินนะคะ วัดบางคลานจังหวัดพิจิตรค่ะ และหลวงพ่อเงินนะคะ วัดท้ายน้ำนะคะ แบ่งปันเป็นคู่ค่ะ หมายเลขสิบเจ็ดนะคะ คู่นี้นะคะ ขอแบ่งปันนะคะที่เจ็ดร้อยบาทเท่านั้นค่ะท่าน เจ็ดร้อยบาทนะคะ แบ่งปันเป็นคู่นะคะ มาพร้อมเลี่ยมจับขอบนะคะท่าน หลวงพ่อเงินนะคะ วัดบางคลานจังหวัดพิจิตรค่ะ เป็นพิมพ์นิยมนะคะ และหลวงพ่อเงินวัดท้ายน้ำนะคะท่าน คู่นี้นะคะ รับไปเลยนะคะท่าน เอาไปเลยที่เจ็ดร้อยบาทพร้อมส่งค่ะ จัดส่งฟรีครบทุกบ้านเลยนะคะ เจ็ดร้อยเท่านั้นนะคะท่านคู่นี้นะคะ ไม่ควรพลาดค่ะ ปิดให้ทันกันนะคะ เหรียญสวยเลยนะคะท่านนี้ค่ะ มาพร้อมเลี่ยมเลยนะคะ คู่นี้เจ็ดร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ปิดให้ทันกันนะคะ ถัดมาค่ะ มากันที่รายการที่สิบแปดค่ะ รายการที่สิบแปดรายการนี้นะคะ เป็นพระสังกัจจายนะคะ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีเขาท่าน องค์นี้เป็นพระสังกัจจายมาพร้อมกล่องเดิมเลยนะคะ ขอแบ่งปันนะคะที่สี่ร้อยบาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะ สี่ร้อยบาทเท่านั้นเลยนะคะท่าน เป็นพระสังกัจจายพิมพ์สังกัจจายหลวงปู่โต๊ะนะคะ ผิวพระเดิมๆค่ะ สี่ร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ไม่ควรพลาดเลยนะคะท่าน องค์สวยๆแบบนี้เลยนะคะ สี่ร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ถัดมานะคะท่านมากันที่รายการที่สิบเก้าค่ะ รายการที่สิบเก้ารายการนี้นะคะ เป็นรูปหล่อลอยองค์นะคะ เป็นของหลวงปู่หมุนค่ะ วัดบ้านจานนะคะ ตำบลจานจังหวัดศรีสะเกษค่ะท่าน รูปหล่อองค์ลอยหลวงปู่หมุนนะคะ รายการนี้แบ่งปันเลยนะคะที่สี่ร้อยบาทเท่านั้นค่ะ สี่ร้อยบาทนะคะ หลวงปู่หมุนนะคะท่าน รูปหล่อองค์ลอยท่านนะคะ ใบหน้าท่านคมชัดเลยนะคะ ชัดๆแบบนี้นะท่าน นี่ค่ะ ใต้ฐานนะคะ หลวงปู่หมุนหนึ่งร้อยสี่ปีนะคะท่าน นี่ค่ะ สวยงามเลยนะคะ ไม่ควรพลาดนะคะ สี่ร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ถัดมานะคะ มากันที่รายการที่ ยี่สิบ ค่ะ รายการที่ ยี่สิบ รายการนี้นะคะ เป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะคะท่าน พระอาจารย์ฟั่นมาพร้อมเลี่ยมเลยนะคะ องค์นี้นะคะ นี่ค่ะ องค์สวยๆแบบนี้เลยนะท่านไม่ควรพลาดนะคะ คุณท่านดูผิวดูเนื้อค่ะ พิจารณาไปพร้อมๆกับหนูเลยนะคะ พระอาจารย์ฟั่นอาจารโรค่ะ รายการนี้ขอแบ่งปันนะคะที่ เจ็ดร้อย บาทเท่านั้นค่ะ เจ็ดร้อย บาทพร้อมส่งนะคะ เป็นรุ่นแรกนะคะท่าน วัดป่าถ้ำขามจังหวัดสกลนครค่ะ พระอาจารย์ฟั่นนะคะ เจ็ดร้อย บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมานะคะ มากันที่รายการที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ รายการที่ ยี่สิบเอ็ด รายการนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมเจริญพรบนนะคะ เป็นปี สองห้าหนึ่งเจ็ด ค่ะท่าน อายุ เก้าสิบห้า ปีนะคะ มาพร้อมเลี่ยมนะคะ แบ่งปันที่ สี่ร้อย บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะ สี่ร้อย บาทนะคะ เหรียญเจริญพรบนนะคะท่าน คุณท่านสามารถรับชมคลิปย้อนหลังได้ตลอดเวลาเลยนะคะ หากหนูไปไวอย่างไรนะคะ สี่ร้อย บาทเท่านั้นค่ะ วัดระหารไร่จังหวัดระยองค่ะ ถัดมานะคะ มากันที่รายการที่ ยี่สิบสอง ค่ะ รายการที่ ยี่สิบสอง รายการนี้เป็นหลวงพ่อเนืองนะคะ พระโกวิทนะคะ สมุทรนะคะ หรือหลวงพ่อนัว อ่า หลวงพ่อเนืองนะคะ วัดจุฬามณีค่ะ แบ่งปันเลยนะคะ ที่ สี่ร้อย บาทเท่านั้นค่ะท่าน สี่ร้อย บาทนะคะ ใบหน้าท่านคมชัดเลยนะคะ นี่ค่ะ สี่ร้อย บาทเท่านั้นค่ะ หลวงพ่อเนืองนะคะ ลาภผลทวีคูณนะคะ ด้านหลังอักขระตัวอักษรชัดเจนนะคะ จัดส่งฟรีค่ะท่าน ส่งไปรษณีย์ทาง อี เอ็ม เอส นะคะ สี่ร้อย บาทพร้อมส่งค่ะ ถัดมานะคะ มากันที่รายการที่ ยี่สิบสาม ค่ะ รายการนี้นะคะ เป็นพระซุ้มกอนะคะท่าน เป็นประเภทเบญจภาคีด้วยนะคะ เป็นเนื้อดินเผายอดนิยมค่ะ มาพร้อมเลี่ยมเลยนะคะ สี่ร้อย บาทเท่านั้นค่ะ แบ่งปันที่ สี่ร้อย บาทนะคะท่าน ปิดให้ไวให้ทันกันเลยนะคะ วันนี้นะคะ แบ่งปันให้กับคุณท่านที่อยู่รับชมช่องปัญญากันจนท้ายคลิปวิดีโอเลยนะคะ นี่ค่ะ เนื้อดินเผายอดนิยมนะคะ ซุ้มกอนะคะ สี่ร้อย บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมานะคะมากันที่รายการที่ ยี่สิบสี่ ค่ะ รายการสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะ ขอปิดท้ายด้วยนะคะ เป็นหลวงปู่โต๊ะนะคะ พิมพ์ข้างกนกนะคะ วัดประดู่ฉิมพีกทมค่ะท่าน ด้านหน้ากล่องอักขระไว้ชัดเจนนะคะ ข้างกนกนะคะ สี่ร้อย บาทเท่านั้นค่ะ ปิดให้ทันกันนะคะท่าน นิ้วมือนะคะ ชัดเจนเลยนะคะ คราบผิวพระเก่าเดิมค่ะ ไม่ควรพลาดเลยนะคะ สี่ร้อย บาทเท่านั้นค่ะ ด้านหลังเป็นหลังยันตรีนะคะ องค์สภาพผิวสวยเก่าเดิมเลยนะคะท่าน องค์สุดท้ายวันนี้นะคะ แบ่งปันเลยนะคะ สี่ร้อย บาทเท่านั้นค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณทุกท่านมากเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมช่องปัญญาค่ะ หากรับชมคลิปวิดีโอจบแล้วนะคะ ท่านสนใจนะคะศรัทธานะคะ อยากเช่าบูชาองค์ไหน ให้คุณท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลขได้เลยค่ะ แล้วก็โทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้เลยนะคะท่าน จะส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะ ให้สิทธิ์ท่านที่โทรเข้ามาสอบถามก่อนเป็นคนแรกนะคะ พร้อมปิดการขายค่ะ สนใจหลายองค์หลายรายการอย่างไรนะคะ แบ่งปันให้เป็นราคาพิเศษของท่าน จะได้เป็นลูกค้าประจำกันนะคะ ฝากกดติดตามช่องปัญญากันด้วยนะคะท่าน สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ